สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเราบริษัท Jas. Hydraulic จำกัด วันนี้นะคะ เรามีเครื่องถ่วงล้อรุ่น แปดสิบ BS มานำเสนอนะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบออโต้นะคะ ถ่วงน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะคะ ลูกค้ามีฝาครอบ เมื่อนำฝาครอบลงนะคะ เครื่องก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะคะ ความเร็วรอบในการหมุนของเขานะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ รอบต่อนาทีนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของขอบแม็กนะคะ จะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลางของยางนะคะ จะอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก นิ้วนะคะกำลังไฟนะคะ ลูกค้าจะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างสาธิตวิธีการใช้งานแล้วก็การดูแลรักษานะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องถ่วงแบบออโต้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มถ่วงแบบล้อเหล็กก่อนนะครับ อย่างแรกใส่ล้อเลยครับ ใส่ล้อใส่อะแดปเตอร์ล็อกล้อเสร็จแล้วก็ลองหมุนดูครับว่ามันเบี้ยวหรือมันแกว่งตรงไหนไหมถ้าไม่แล้วก็ถ่วงได้เลยครับ เปิดเครื่องนะครับสวิตช์ ด้านข้างครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบออโต้นะครับ คือเราไม่ต้องกดปุ่มเลย เรายกไม้วัดนะครับ ดันนะครับ ชนขอบล้อปุ๊บ สังเกตหน้าจอนะครับอ่าตัวเลขขึ้นดึงกลับ นะครับเขาจะขึ้นค่าให้เราเสร็จสรรพนะครับ ค่าแรกเนี่ยจะเป็นระยะห่างนะครับ ส่วนค่านี้จะเป็นระยะของตะกั่วนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ขอบล้อนะครับ เครื่องเขาจะรันเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยครับ อ่าตัวเลขขึ้นเปิดฝานะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะล็อก ให้เราเลยนะครับ ไฟเต็มล็อกเองนะครับ ล้อจะไม่สามารถเคลื่อนได้นะครับยี่สิบ
ค่ะ
กรัมใช่ไหมครับ อ่า นี่นะครับ ยี่สิบ กรัม ถ้าเกิดเป็นล้อเหล็กที่ใช้ตะกั่วตอกนะครับ เราจะตอกด้านบนนะครับ บนที่สุดนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ อ่า ฝั่งนี้ ยี่สิบ เสร็จปุ๊บ เราจะมาตอกฝั่งนี้ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ เราก็กดตัวนี้นะครับ โอ พี ที อ่ะเขาก็จะเลื่อนมาให้ เห็นไหมครับ ไฟเต็ม ห้า ดวง
ค่ะ
ล็อกไว้ให้เลยนะครับ ห้าสิบ กรัม อ่ะ ตะกั่วตอก ห้าสิบ กรัมนะครับ ตอกด้านบนที่สุด อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดฝาครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วครับ ศูนย์ศูนย์ เรียบร้อยครับ
ค่ะ
ประหยัดเวลานะครับ แล้วก็ถ่วงได้แม่นยำมากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะ อ่า พอเราเปิดฝาปุ๊บ ศูนย์ศูนย์ปุ๊บ ล้อเขาก็ยังล็อกอยู่นะครับ เครื่องเขาจะเป็นแม่เหล็กดูดดูดแกนไว้นะครับ เราจะเอาล้อออก เอาออกเลยก็ได้ หรือจะปิดเครื่องก่อนครับ แม่เหล็กเขาก็จะคลายออก ล้อก็จะหมุนได้นะครับแล้วก็ล้อออกได้เลย
ค่ะ
ทีนี้ผมจะเป็นหมวดแปะให้ดูนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ปึ๊บ ใส่ล้อครับ ใส่อะแดปเตอร์ ใส่ตัวล็อก อ่าแน่นเรียบร้อยนะครับอ่าเปิดเครื่องนะครับหมวดแปะเนี่ยเราจะดึงไม้วัดสองครั้งนะครับก็คือดึงไปที่จุดแรกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ดึงต่อไปที่จุดที่สองนี่นะครับไม้วัดตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ดึงมาจุดแรกที่เราแปะแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้ครับดูหน้าจออ่าตัวเลขขึ้นแล้วปุ๊บดึงต่อเข้าไปด้านในนะครับชนก้าน ปุ๊บอ่าเขาจะขึ้นอลูห้าดึงกลับปุ๊บ ก็คือเป็นหมวดของอลูห้านะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ
ค่ะ
อ่าเหมือนเดิมครับ อ่าเขาก็จะล็อกให้ถ้าเกิดเขาล็อกให้เราฝั่งนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ยิงให้เรานะครับแบบนี้นะครับอ่าทีนี้ ผมขออนุญาตสิบห้ากรัมผมก็จะตัดตะกั่วแปะนะครับนะครับแปะเลยครับเวลาแปะเนี่ยเราก็ให้กลางเซนกลางเซ็นเซอร์อย่างนี้นะครับชิดก้านตรงที่เราวัดไว้อย่างนี้นะครับนี่ อ่าเซ็นเซอร์ดับไปแล้วนานไปหน่อย เราก็จะกด โอ พี ที ทีนึงครับ อ่ะฝั่งนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
สิบห้ากรัมเหมือนกัน นี่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นี่ครับ
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วปิดฝาเหมือนเดิมครับ โอเคครับศูนย์ศูนย์ก็เป็นการเสร็จสิ้น
ค่ะ
การถ่วงนะครับ ใช้งานง่ายครับตัวนี้นะครับปุ่มเนี่ยมีให้หลายปุ่มนะครับเป็นการตั้งค่าก็จริงนะครับแต่ว่าการทำงานของเราจริงๆเราจะกดแค่ตัวเดียว
ค่ะ
ก็คือ สลับฝั่งการตอกหรือการแปะนะครับถ้าเป็นหมวดตอกเนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์บอกนะครับแต่ถ้าเป็นหมวดแปะเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ยิงให้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็จะสะดวกสบายแล้วก็แม่นยำ
ค่ะ
กว่ารุ่นเก่าๆนะครับ
ค่ะ
อ่า การดูแลนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็คือแกนตัวเนี้ยนะครับเขาจะเป็นเหล็กล้อเป็นอลูมิเนียมนะครับล้อยกเข้ายกออกก็อย่าไปถูแกนเขามากนะครับเกลียวจะล้มได้นะครับส่วนตัวนี้ตัวล็อกเนี่ยเป็นการ บีบเพื่อคลายล็อกนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะบีบแล้วก็สามารถจะลูดได้เลยนะครับ เวลาปล่อยปุ๊บเขาก็จะล็อกล็อกแน่น
ค่ะ
เวลาถ้ามีล้อเนี่ยผมแนะนำไม่ควรที่จะบีบแบบนี้นะครับไม่ควรบีบที่ว่าเราจะดึงออกนะเพราะว่าเวลาบีบเกลียวเนี่ยเขาจะค่อยๆคลายตัวออกนะครับเขาจะลูดไปกับเกลียวตัวนี้นะครับทำให้ตัวนี้สึกเร็วพอสึกมากๆปุ๊บเขาก็จะล็อกไม่อยู่นะครับทำให้ตัวนี้เสียนะครับเวลาเราจะเอาล้อออกเนี่ยคลายให้หลวมก่อนพอหลวมปุ๊บแล้วเราก็บีบนะครับแล้วดึงออกนี้นะครับเป็นการรักษาตัวนี้ในตัวนะครับหมวดพวกนี้ครับมีทั้งหมดหกหมวดเนี่ยครับก็คือ จะอยู่ที่ ล้อนะครับเป็นแบบไหนนะครับ
ค่ะ
การดึงวัดของเราเครื่องจะคำนวณรันเองนะครับเราไม่ต้องไปตั้งค่าเลยนะครับ
Wow.
สะดวกสบายมากขึ้นครับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ